สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ออยก็เอาเมนูอาหารจานด่วนแบบพิเศษมาฝากนะคะ นั่นก็คือกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เครื่องเคียงก็จะมี ดังในรูปภาพที่ได้เห็นในคลิปนี้นะคะ ก็เอาตามที่เรามีเลยค่ะ ออยก็จะไม่ระบุนะคะ คือว่าเรามีอะไรหาได้สะดวกเนี่ย เราก็สามารถดัดแปลงได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย การที่เราอยู่ต่างประเทศบางทีมันมีเครื่องเคียงไม่ครบนะคะ ไม่เหมือนกับที่อยู่เมืองไทยนะคะ ก็หลังจากเราล้างกุ้งหมักกุ้งอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำมา ทอดนะคะ ก็เอาไฟตอนแรกก็ร้อนนะคะ แล้วก็ลดลงเรื่อยๆตาม ที่เราเห็นว่าโอเคเขาสุกนะคะ ก็ ยกตักใส่จานนะคะ ก็เสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟนะก่อนเสิร์ฟเราก็ตกแต่งจานสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นสีสันให้ดูแล้วเวลาคนที่จะรับประทานเห็นก็จะ เห็นแล้วก็อยากลองทานใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราเจริญอาหารนะคะ ก็มีอะไรก็ตกแต่งไปนั่นแหละค่ะ โรยหน้ากุ้งด้วย พริกไทยแล้วก็กระเทียมเจียวนะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบมากก็ไม่ต้องโรยมากนะคะ ออยก็ไม่โรยเยอะเพราะว่า <laughs> กินกระเทียมทีไรเดี๋ยวมีปัญหากันค่ะ <laughs> เพราะว่าบ้านนี้ไม่ค่อยชอบกระเทียมแต่ว่าออยชอบเพราะว่ามัน หอมนะคะ แต่ว่าคุณพ่อบ้านเขาไม่ชอบเราก็เลยต้องใส่นิดนึงนะคะ แค่ให้มันพอหอมๆนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะก็จะเป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ ก็เวลาใครที่แบบมีเวลาน้อยก็ จัดการเลยค่ะ ออยก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารจานเดียวนะคะ จานด่วนมันเป็นอะไรที่แบบ ประหยัดเวลาด้วยนะคะ ก็ใครสนใจก็ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ เห็นไหมคะ เราก็ตกแต่งหน้าตาให้มันดูน่ารับประทาน นะคะ เอาไว้ คลิปหน้าก็จะมีอะไรมาแชร์ให้ดูก็รอติดตามได้นะคะ ถ้ารักแล้วก็อยากจะติดตามก็ไปที่ RL Channel นะคะ ขอให้ ดูคลิปให้จบนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้กับออยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะสำหรับคนที่กดติดตามแล้วนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับประทานกุ้งทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ สวัสดีค่ะ